ลิงครับลิงจากที่ไหนครับ
อ๋ออีแกเอาตู้ตู้อีแกชอบ
ลิงนะครับทุกคนครับใครที่ดูคลิปผมอยู่ครับ ลูกลิงนะครับลิงเต็มไปหมดเลยนะครับ ลิงเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โหลิงจะตีกันเลยนะครับเนี่ย โอ้โหลิงอุ้มลูกยังมีนะครับ
นี่ถันหลังมากี่หลังฮะ เจ้าพอดีไทยรูปเจ้าพอดี
เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลยทุกคน
เยอะเลยลูก
เยอะมาก
ต้องลิงบัดแดพอดีว่าเอาขึ้นมาหนึ่งโลด
นี่นะครับทุกคนลิงนะครับ
ซื้อสอง
ลิงเยอะมาก
โดนเอา
โอ้โหมีหลายตัวนะครับลูกลิงก็มีนะครับ